สุดยอดเลย
อ่าฮะ
อยู่กับเราต่อนะคะกับช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะคะ จะมี 4 คนสุดท้ายจากการเป่ายิงฉุบมา
วู้
นี่ตอนนี้อยู่ข้างพี่ไม้แล้ว
อยู่นี่นะครับ
外で
ด้วยนะ
ใช่ครับ
一緒にじゃ ん
คะ
I'm with the four finalists น่ารักน่ารัก right next to me ครับผมชื่ออะไรครับผม
けん対決しました。で、この 最 後に
แนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
สี่คนนี้ ออมครับผม
อ้อมจัง
แอร์
แอร์
ปุ๋ยค่ะ
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ส้มค่ะ
ส้มจัง
ส้มครับผม
แอร์ปุ๋ยแล้วก็ส้มนะคะ ทั้ง 4 คนนี้ก็ตอน register ก็มีการเป่ายิงฉุบมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับผม
เหลือเป็น 2 คู่เลยใช่ไหมคะ คู่ใครกับคู่ใครบ้างคะ อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างนี้ใช่ปะอ๋อรู้สึกยังไงบ้างนะครับสำหรับวันนี้
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้นเห
ค่ะ
จริงๆเราต้องเล่า
รอ
今の感想は
ก่อนนะอันนี้เรานัดเลียนแบบมาจาก AKB48 เลย
気持ち、緊張して。
ถูก
เป็นการเป่ายิงฉุบกันนะคะ ที่เขามีการเป่ายิงฉุบเพื่อที่จะเลือกคนในวงมาออกซิงเกิล
สดสด ถูก
ครั้งนี้ตื่นเต้นเหมือนออกซิงเกิลอย่างนั้นเลยนะ
แบบนั้นปะขนาดนั้นปะ
จริงๆยิ่งกว่าด้วยอ่ะคนนี้บอกว่ายิ่งกว่า
ไม่แบบเวอร์คนนี้บอกว่าเวอร์
คนนี้บอกว่ายิ่งกว่าตื่นเต้นยิ่งกว่า
เออยิ่งกว่า เออนะครับแล้วก็ได้ยินว่าพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยใช่ปะ
นี่
นิดนึงค่ะ
นี่นิด
日本語少し
อุ้ยไหนพูดนิดนึง
นึง
話せます。
ได้ไหม
彼女は。
อ๋อ
ไหนลองทักทายเลยค่ะทักทายวง Trick เลย
say คือ say hi ได้ไหมครับ ทักทายได้ไหมครับผม
こんにちは。えと申します。よろしくお願いします。
あの、
はい。
โอ้
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ
เก่งมาก
ตื่นเต้นนะ
เต้น
ดูไม่ออกเลยว่าตื่นเต้น
すごいドキドキして
นิ่งมากเลยจริงๆมือสั่นจริงด้วย
เนาะ เออ
手が震えてる。
และจะบอกให้ว่าไม่ได้ได้แค่บัตรคอนเสิร์ตแล้วก็ไม่ได้ได้แค่ถ่ายรูปนะคะได้นี่ด้วยเป็นโปสเตอร์นะคะ
ถูก
พร้อมลายเซ็นเลย
ถูก
แต่ได้โปสเตอร์ก็ธรรมดาใช่ไหมแต่เนี้ยคือแบบว่าคนที่ส่งให้กับมือนะคะ
このポスターの2 枚も差し上げ
คือสมาชิกในวงเลย เดี๋ยวเราให้เลือกเลยว่าอยากจะให้ใครเป็นคนมอบให้ด้วยค่ะ
นะครับ สุดยอดนะครับ แล้วก็ afterwards นะครับ the two winners will get to take a photo ถ่ายรูปกันด้วยครับผม
นั่งตรงกลางอ่ะพี่ไม้เหมือนเป็นสมาชิกในวงอย่างนี้เลยเราก็ตื่นเต้นแทนนะ
จับมือด้วย
ตอนนี้เขาก็มีกันสองคู่ต้องเป่ากันทีละคู่ด้วยคู่ไหนจะเป็นคู่แรกดีคะ
ถูก
โอ้โห
โอเค
คู่ไหนดี
โอเค คุณไหนดีคุณนี้ปะ
โอเค
โอเคเชียร์ใครดีครับผม
เชียร์ใครดี
เชียร์ใครครับ
誰を応援してますか？
応援してますか？
はい、一人、
เขาจะเป่ายิงฉุบกัน
一人。
実
หนึ่ง สอง
หนึ่งสอง
สาม สี่
あ、皆さんですね。
あ、でも日本語喋れた、でも。
あ、
ね、彼女。
เอาขอคนเชียร์คนที่พูดภาษาญี่ปุ่นละกัน
いいんじゃないかな。
โอเคนะครับ Shall we begin?
เอาเลยนะ
เริ่มเปล่าโอเคนะครับยิงชุบเลย
เป่ายิงฉุบเลยนะคะ
Ready หนึ่งสอง
あれ
สาม โอ้
อันนี้คือออกแล้วเหรอออกไปพอแล้ว
โอเค congratulations
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรนะได้มาแล้วหนึ่งคนนะนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ โอ้ ย ครับผม
นี
โอ่เคคู่ที่สองครับ พร้อมหรือยัง ตื่นเต้นเปล่า ไหวเปล่า
อยากให้ออกอะไรบอกได้เลยนะคะอยากให้คนไหนออกค้อนออกกรรไกรออกกระดาษ
เดี๋ยวให้เขาพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นดีกว่าไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้
皆さんじゃんけんぽいを一緒に
じゃあ、
เดี๋ยวให้ทีม
เดี๋ยว
เซ
งานให้สัญญาแล้วเป่าเลยนะคะ
เขาขอพูดเป่ายิงฉุบเป็นภาษาญี่ปุ่น
โอเค
ค่ะ
せーの。
じゃんけんぽん。
ดีใจด้วยนะคะ
Oh, congratulations
สองคนนะคะเป็นผู้โชคดีของเรา
สองคนครับ มาถ่ายรูปกันนะครับ
次は写真。
ดีใจไหมอ่ะ
คนไหนก่อน
ดีใจไหมคะอันนี้ดีใจมากนะ
ตื่นเต้นบ้า นั่น
番組
เรา
แหละหน้า
内では
แบบนิ่งมากเลย
แดง
一人だけ、
อ่ะโอเคเดี๋ยว
あとは
โอเค
またもう一人。
คนไหนคนไหนก่อน คนนี้ก่อนแล้วกันนะแสดงความได้เดี๋ยวให้
คนนี้ก่อนเนาะ
番組終わったら
นั่งตรงกลางเลยนะคะได้ถ่ายรูป
มาตรงกลางครับ
真ん中を。
ด้วยกับ
In the middle
สมาชิกทั้ง 5 คนเลยค่ะ
อ่า
ถ่ายโชว์เพื่อนๆเลย โอ๊ย อีกสองคนที่แพ้ไปเสียใจสุดๆเลย
ถูกต้องโอ้ย
โอ้
เสียใจด้วย
ย สุดยอดเลยอ่ะ
วู้
นี่ใส่โปสเตอร์ด้วยนะคะ
โอเคแล้วก็ให้โพสต์ด้วยครับผม
เดี๋ยวให้ Makoto มอบให้เลยนี
ポスター渡す。
ถ่ายรู่ปกันครับ
ถ่ายรูปกันนะ
写真。
เป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้ พูดไม่ออกเลยใช่ไหมคะนั่งตรงกลางได้เลยนั่งตรงกลางรับโปสเตอร์ได้เลยนะ
คุณแม่ครับ ตรงกลางครับ
นี่
ดีแล้ว
โอ้ ดูแบบสนิทกันเลยนะน่ารักมากเลย
No
すごくサービスがいいですね。
อ่ะ
friendly มาก
โอเค ดีใจด้วยนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
อีกคนนึงอย่ายอมอย่ายอมเรามานั่งตรงกลางได้เลยค่ะนี่เดี๋ยวมีโปสเตอร์ให้ด้วยนะคะ
อีกคนหนึ่งครับ เชิญครับผม โอ้ย หอมแก้มด้วย หอมแก้มด้วย โอ้โห
คนที่สองได้ยิ่งกว่าอีกนะ
no
ได้ยิ่งกว่าเดิมอ่ะ
โอ้โห แรงแรงขึ้นแรงขึ้น เรื่อยๆ
もう一度、はい。
ดูดิมองกล้อง
もう一度
เลยยิ้มเลย
มันก็
お願いします。
ยิ้ม ได้เลยนะคะ
take a look
นี่
Yeah!
外のファンが
ใจด้วยนะ
สุดยอด
キャッキャする。
คะนี่
เป็นไงบ้างน้อง
ต้องสัมภาษณ์หน่อยแหละ
เป็นเอ้ยมองกล้องเป็นไงบ้าง
ใจเป็นยังไง แบบเดินไม่ไหวเลยเหรอขาแบบอ่อนเลยเหรอเมื่อกี้ ขาอ่อนลงไปเลยอ่ะเป็นยังไง
เริ่มแบบนี้
今の気持ちは
คะ ใจเต้นตึกตึกตึกเลยใช่ไหม
すごく
เดี๋ยว
คุ้มไหมวันนี้คุ้มไหม
ドキドキしてます。
คุ้มนะสิเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ
ข้างนอกอิจฉาไหมคะอิจฉาไหม
มากโอ้โห
ดูสิหันไปดูว่ามีกี่คนที่อิจฉาเรา
羨ましいですか？とても羨ましい。
เยอะมากเลยดีใจด้วยนะดีใจด้วยนะคะ
จะโดนอะไรเปล่ากลัวนิดนึงใช่ปะ คุณเล่น
โอเค
ครับขอบคุณมากครับโอ้โห
เรียบร้อยแล้วนะโหยพี่ไม้ดูดีแล้วว่าอิจฉาตอนแรกเราก็ไม่นึกว่าเขาจะได้แบบใกล้ชิดขนาดนี้นะ
โอ้โห ไม่ได้คิดว่าจะโดนหอมแก้มด้วยครับผม
ใจกับหอมแก้มเลยอ่ะนี่ โอเคขอบคุณนะคะทุกคนเลยอ่ะ
สุดยอด ขอบคุณมากครับ นะครับ Anyway, so right now let's move on to our SMS ปะ
โอเคค่ะมาจับ
สำหรับวันนี้ครับผม
SMS กันดีกว่านะคะกับหนึ่งรางวัลใหญ่ประจำสัปดาห์โห
ดีแล้ว
Trick มาอย่างนี้เราให้ Trick เป็นคนจับดีกว่าไหมอ่ะ
ได้เลยครับผม We have, of course
SMS の抽選
import นะครับ Kanjani Eto CD and DVD นะครับ
選んでまた
ใช่แล้วค่ะนี่เล
หนึ่งรางวัล
ยให้ Makoto จับใช่ค่ะหนึ่งรางวัลนะคะ
が1 個だけです。
หนึ่งรางวัลนี้จะได้เป็น CD นะคะ DVD ของคาจานิเอโตะนั่นเองค่ะ นี่ ยาวมากเลยนะ SMS นี้ค่ะเขาส่งมาบอกว่าชอบทุกเพลงค่ะ
โอเค ยาว เป็น essay
ร้องเพลงไหนก็ได้ แค่เขามาแค่นี้ก็สุขใจมากมายแล้วนี่ อันนี้
TRICK の歌が好きで、来てくれるだけですごく嬉しいという SMS が入って
ありがとうございます。
นี่เดี๋ยวบอกเบอร์ให้ก่อนเลยแล้วกัน
ขอบคุณ
ครับผม
นะนี้ 08860576 Bravo ค่ะ
เย้ Congratulations ยินดีด้วยครับผม
ดีใจด้วยนะคะเดี๋ยวมารับของรางวัลของเราเนี่ย
ครับผม CD and DVD ของคันจานิเอโตนะครับ อยู่นี่
プレゼントはそちら。
เฮ้แจกให้
さっきの SMS の方。
Congratulations
เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยนะคะเพราะว่าวันนี้วันศุกร์แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
ก็พรุ่งนี้นะคะ
ถูก
เป็นคอนเสิร์ตแล้วนะคะ วันเสาร์นั่นเองอยากให้สมาชิกทุกคนเลยนะคะ
ถูก
ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย ใช่จะได้ไปมันกัน
ครับ just say a little something นะครับ to your fan club who are waiting to see you tomorrow นะครับ น่าจะตื่นเต้นมากครับ
明日がライブということで、ファンにメッセージをお願いします。
はい。えーと、あの、まあ、とにかく、明日、もう、もうすぐなんですけどもね、まあ、初めてのその TRICK としての、ライブなので、まあ、最高のステージにしたいと思ってますんで、皆さん、協力、力を貸してください。
เขาก็บอกว่านะคะก็จะถึงวันพรุ่งนี้แล้วนะคะเขาก็จะพยายามเล่นคอนเสิร์ตให้สนุกที่สุดให้แฟนๆสมกับที่แฟนๆรอคอยนะคะ
อืม ค่ะ
ยังไงก็พรุ่งนี้ก็ติดตามชมผลงานคอนเสิร์ตของเขาได้ค่ะ
อืม
อุ๊ยเราอยากให้อีกคนนึงฝากด้วยอ่ะ
ใช่
เลยน้องเล็กของวงนะคะส่งท้ายแบบร็อกๆเลยอ่ะร็อกๆเลยได้ไหม
ใช่อย่าลืม
ชิ
ชินดานายเขาเรียกเป็นชื่อไทยแล้วชิน
ชินดาชินดานาย
知らないさ
ดานาย
知らないさ
アピレアピレ。
メッセージをお願いします。
赤くついたらアピレ。
ロックンロールファンタジー。
Rock and Roll Fantasy
อ๋อ rock and roll แฟนตาซี
อ่า
Fantasy
short and sweet.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปร็อกกันแน่นอนนะวันเสาร์นะคะแต่บ่าย 3เลย
อ่า
ชอบจริง
เจอกัน
まあ、彼も、まあ、明日最高に、まあ、ロックンロールファンタジーなステージを
เจอกันพรุ่งนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้ชมว่าเขาเนี่ยจะทำยังไงให้เรามีความสุขกันนะคะ
やると思いますね。最強のギターでしょ。
ใช่เขาเป็นคนแบบเป็น entertainer ที่ดีมากเลยอ่ะ
เราติดตามชมพรุ่งนี้ได้
สุดยอดจริงๆครับ
ใช่สุด
ค่ะ
ผมเป็น comedian ด้วย
ยอดจริง ใช่นะคะโอเควันนี้โอ้โหไม่อยากให้หมดเวลาเลยอ่ะพี่ไม้แต่ว่าต้องไปแล้วจริงๆ
เออ ใช่แล้ว ตรงไปครับผมหมดเวลาแล้วจริงๆนะครับไปเจอกันพรุ่งนี้นะครับ of course ที่ Route 66 The Novel นะฮะ
今日はここ
ใช่ค่ะบ่าย 3 โมงนะคะห้ามพลาดเลยค่ะเจอกันให้ได้เลยส่วนวันนี้นะคะต้องขอบคุณพี่บิ่มนะคะที่มาทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับเราในวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกวง
เพื่อรับคอนเสิร์ต ถูกต้อง ครับผม ขอบคุณมากครับ
TRICK ทุกคน
ขอบคุณ
皆さん
เลยนะคะ
ทุกคนครับผม
ありがとうございました。
Thank you so much. See you tomorrow. ขอบคุณมากครับ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ไม่เป็นไรก็ลาไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะ
ใช่ครับผมนะครับเปิดดงขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
ใช่แล้วค่ะขอบคุณนะคะโออิชิกรีนทีชาเขียวแท้ต้นตำรับญี่ปุ่นค่ะ
ครับผมขอบคุณ B Trend นะครับ
ใช่ค่ะขอบคุณเสื้อผ้าจาก i m a d i c นะคะแล้วก็เครื่องประดับจากแอปเปิลค่ะ
ครับผมขอบคุณ Tomato ด้วยครับผม
ใช่แล้ววันนี้เราก็ลาไปพร้อมๆกับวง
ได้
TRICK เลยแล้วกันนะคะแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์นะคะเจอกันบ่าย
ครับ
3นั่นเอง
เจอกัน RCA นะครั
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ